โอเคครับ Night Fever ตื้อดื้อดื้อดึงตื้อตื้อดื้อดื้อดึง ไปครับไป ตั้งใจครับตั้งใจรอบเมื่อกี้เล่นเกิน หมุนตัวอ้าวพอดีเลยหมุนตรงมีดพอดีเป๊ะ <laughs> อ่ะหมุนตัว ไปต่อ มองจากมุมสูงครับมองจากมุมสูงเราจะเห็นชัดกว่าคนอื่น มองจากมุมสูงครับเอาหลบล็อกหลบยึกยักยึกยักแกงยึกยักโอ้ยหลบได้โอเคครับกลับมุมเดิม พุ่งเลยแบบนี้ เพราะเราจะนอนๆไปครับผม อันนี้ต้องหมุนตัวเล็กน้อยเราไม่ไปตอนนี้มันมาตอนนี้ครับวิ่งโกย ตื้อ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 ยาวครับยาว ยาวไปครับยาวไปยาวไป ยาวไป อย่าดึงครับอย่าดึงอย่าดึง เข้าประมาณที่สี่ที่ห้านะ ถ้าเราได้อยู่ต้นๆจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ไม้กระดานมันจะไม่กระดกอ่ะมันจะนิ่งๆอยู่ตอนแรก แต่ถ้าอยู่หลังๆเนี่ยโอ้โห ต้อง รอการสั่นไหวจากผู้เล่นคนก่อนหน้า อยู่แถว หนึ่งโอ้โหมีลุ้นครับแบบนี้ ยาว โอ้ยล่วงอันนี้ยาว <laughs> อันนี้ล่วงยาว <laughs> นี่ครับมันจะเริ่มกระดกกระดกแล้วครับตอนนี้ ต่อให้ครับต่อให้ ที่กระดกเมื่อกี้คือต่อให้นะครับผมพยายามอย่าโดดครับโดดมัน มันจะทำให้เราเสียการทรงตัว ใช้วิธีเดินลงธรรมดาเลยครับถ้ามันเอียงๆอะนะ ว้ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปแล้วไปแล้ว ที่หนึ่งคงยากครับแต่ว่าเข้ารอบโอเคตอนนี้ <laughs> เออพุ่งพุ่งเล็กน้อย เปลี่ยนด้าน ตอนนี้ที่สองที่สามครับ ไม่รู้เข้าไปก่อนแล้วกัน ด่านนี้ไม่ง่ายนะครับ สำหรับคนอื่นอาจจะง่ายก็ได้สำหรับพี่คิว ไม่ง่ายครับไม่ง่าย ถึงจะผ่านบ่อยนะครับแต่ไม่ผ่านก็บ่อยๆครับผม โอ้โหเกิดตรงนี้ โดนสุ่มอย่างเดียวเลย นั่นไง โอ้โหโดนเด้งกลับด้วยสบายแล้ว พี่ลุกลุกพี่ลุกพี่ลุก พี่อย่าเพิ่งนอนนาน พุ่ง ยาวไปครับยาวไป ยาวไปยาวไป ยาวไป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  พุ่งอุ้ยหัวคนหัวชนโอ้ยอย่าอย่าขวางอย่าขวาง อย่าขวางครับผมอย่าขวาง หมัดหมัดหมัดพุ่งชกปึ๊บหมุนตัวหนึ่งรอบ หมุนตัวหนึ่งรอบนั่นไงว่าแล้วเชียวหมุนตัวหนึ่งรอบนั่นไง เอาหมุนตัวหนึ่งรอบ กลับตัว อันนี้กลับตัว กลับตัว ช้าๆได้พาเล่ม งามๆครับผม อาจเจอปื้อปื้อปื้อ เอ้ยเข้ารอบแล้วที่สองด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนนะมีที่ชกด้วยเหรอ เมื่อก่อนไม่มีนะ โอ้โหเรียน ไปครับผม นั่นไงมีที่ชกด้วยโอ้ยลุกครับพี่น้องลุก โอ้ยโดนชกอีกแล้ว สักทางสักทางเถอะเอาพุ่งเข้าไป รีบไปรีบไปพุ่งไว้ก่อน โอ้โห จะล่วงก็ไม่ล่วง โอ้โห มันอยู่ขอบพอดีอ่ะ อือหือพัดนานซะด้วย พุ่ง โดนตีให้หล่นอีก ไปต่อครับไปต่อทันหรือเปล่าเนี่ยเก้าคน โอ้ยโดด ยังไม่มีคนเข้านะครับผม โอเคครับ เริ่มกลับมาได้ครับพี่คิว มีลุ้นมีลุ้น ขอไปด้วย ไปยังไม่มีคนเข้านะครับ เกาะ พุ่ง เข้าที่สามได้เหมือนกัน รอบชิงครับผม For Mountain เนาะ โอเคครับ เราอยู่ตรงกลางพอดีเลขสวย ตรงกลางพื้นที่ดีครับ เดี๋ยวเราจะไปด้านขวาขวานิดนึง พี่คิวชอบไปทางด้านขวานะครับ ไปครับผม โดด ขวาขวาครับ ขวาขวา ติดตือลุ้นครับลุ้นมีลุ้นได้ ได้แชมป์ครับผม <laughs> Nai Queue ได้แชมป์ ตึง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  ฮ่า <laughs> โอเคครับ ได้แชมป์อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ ซีซั่นใหม่เนาะ ตึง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  ตื้อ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 